จ๊ะเอ๋ เอ๋ จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ขี้ดื้อเนี่ยพามาชมขี้ดื้อ ขี้ดื้อสองตัว ขี้ดื้อสองตัว เอ้ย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  ไข่เจียว ไข่เจียวไปไหนละ ฮะไข่เจียวไปไหนละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่ากัดนะ กัดนะ ตัวนอนจะขาดหมดแล้ว ตอนเช้าๆนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ พอกินอิ่มแล้วก็เล่นแบบนี้แหละ กิจวัตรประจำวันนะคะ กิจวัตรประจำวันของแม่เหมียว เหมียว พี่นินไปไหนแล้วพี่นิน อยู่ใต้โต๊ะ พี่นิน <laughs> พี่นิน เล่นข้างล่างไหมให้พี่นินเล่นด้วยไหม ไหนพี่นินอยู่ไหน พี่นินอยู่โน่น พี่นินอยู่ข้างล่าง <laughs> โอ้ยตกตกตกไหมตกไหม <laughs> เฮ้ย อุ้ย มาเล่นข้างล่างดีกว่า พี่นินเล่นด้วย มามา ดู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 จานิน ดูจานิน โอ้โห พี่นินชอบกระโดด ชอบกระโดด อุ้ยอุ้ยห่างๆหน่อย เดี๋ยวชนโต๊ะอีก มามามา ห่างๆโต๊ะหน่อย เร็วมานี่มา เออ เออ เอาเอาเอา เอา เอา อู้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  โอ้อะ อะ ไข่ดาว ไข่ดาว มามามาเทิบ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 มาเนอะเออนอน <laughs> เฮ้ย นอนสบายเลย นอนสบายเลยเจ้าไข่ดาว ไข่ดาว จ๊ะเอ๋ เอ๋ไข่เจียวอ่ะไข่เจียวไปโน่นละ โอ้ยโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นแรงจัง <laughs> แรงเยอะแรงเยอะ แรงเยอะมาก ตอนนี้ก็ไม่ยอมลงเก้าอี้เลยเนี่ย <laughs> มุมโปรดใช่ไหม มุมโปรดใช่ไหมไข่ดาว มุมสบายของไข่ดาว <laughs> ชอบนั่งเก้าอี้ตัวนี้ ชอบนอนบนเก้าอี้ ตอนนี้ก็เล่นไม่หยุดเลย โอ้ มาอย่างไว ไข่เจียวมาอย่างไวเลยโอ้ ไข่เจียว ไข่ดาว ตุ้ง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  ค่ะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกคนจะมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ เอ้ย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  ยังไม่เลิกยังไม่เลิกโอ้ย ยังไม่เลิกอู้ยังสนุกอยู่